สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาที่ สถานีขนส่ง สหพันธ์รถทัวร์นะครับซึ่งมาส่งพี่น้องที่จะกลับไป บ้าน ซึ่ง มาที่ รถที่มีความปลอดภัยอย่างสูงที่สุด คือ การตรวจเช็ค ไม่ว่าจะเรื่อง เครื่องยนต์ แล้วก็การขับขี่ของผู้โดยสาร การขับขี่ของ ผู้พลขับนะครับ ที่เรามีสองกะเลย นะครับเราเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้รถก็ มารอรับนะครับมารอรับ นี่รถจะออกหรือรถจะมารถจะไป
จะออกไอ้ ขอบคุณครับ
ครับรถจะไปไหน
ไปร้อยเอ็ดครับผม
อ๋อแล้วใช้คนขับกี่คนล่ะ
สองคนครับ
เห็นไหมครับเขาใช้คนขับสองคนเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้ก็ ที่สถานีเนี้ยคนขับข้างมากเลย นะครับนี่ก็คนขับอีกคนหนึ่ง ขับสายไหนครับ
ครับผม ขับสายกรุงเทพร้อยเอ็ดครับ
อ๋อแล้วก็ตอนนี้ใช้คนขับกี่คนเนี่ย
สองคนครับผม
อ๋อสับเปลี่ยนกันไป
สับเปลี่ยนกันที่โคราชครับ
อ๋อแล้วก็เรา
ครับเราคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารครับ
โอเคของสายบริษัทอะไร
ของสหพันธ์ร้อยเอ็ดทัวร์ครับ
โอเคนะครับเห็นไหมครับว่า
ครับผม
บริษัทเนี่ยเขาคำนึงถึงความปลอดภัยมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นรถที่เราใช้รถ ใหม่ๆทั้งนั้นนะฮะรถที่จะเอามา ส่งผู้โดยสารพี่น้อง ชาวอีสานที่จะ กลับภูมิลำเนานะครับ ใช้รถใหม่ๆทั้งนั้นนะครับดูวันนี้ ตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ยจะมีคนมากเป็นพิเศษเลยนะ เห็นรถไหมครับเนี่ย รถใหม่ๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยก็มานั่งรอกันข้างนอกข้างในไม่หมดนะไปไหนครับวันนี้ ไปไหน
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด ไปไหน ไปไหน
ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดนะครอบครัวเขาก็
ดีครับ
ไปเป็นครอบครัวกันไปไหนครับ
ไปร้อยเอ็ดนะ
ไปร้อยเอ็ด
ขอเซลฟี่ได้ไหม
ขอเซลฟี่ด้วยได้ดีครับมาเลยเพื่อพี่น้องชาว ก็ พรรคเพื่อไทยนะครับ นี่ถ่ายเลย เซลฟี่เลยเซลฟี่เลย นี่ โอเค วันนี้จะกลับไหนเนี่ย
ครับร้อยเอ็ดครับ
101แล้วก็ จะไปกี่วันล่ะ
จะไปนานหน่อยฮะ
ไปนานหน่อยเซลฟี่เลย
อันไหนแล้วกล้องหน้าอยู่ไหน
นั่นแหละถูกแล้วกดเลย โอเคมี ผู้โดยสารก็จำได้ว่า สมาชิกพรรคเพื่อไทยฤทธิ์ลือชาเนี่ย ได้มา เยี่ยมพี่น้องผู้โดยสารที่ จะกลับภูมิลำเนานะครับ ทางบริษัท ก็จัดที่ให้พักระหว่างรอการขับมีโทรทัศน์ดูมี ห้องแอร์อย่างดีเลยนะครับเนี่ย ครับ ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ นี่ก็ขอ เซลฟี่กัน โอเคครับกลับไปไหนเนี่ย
ไปกาฬสินธุ์ครับ
ไปไหนนะ
กาฬสินธุ์ครับ
ไปกาฬสินธุ์พี่น้องเราชาวอีสานนะก็มารอขึ้นรถกันที่บริษัท สหพันธ์รถทัวร์ ซึ่งเป็นบริษัทที่ ให้ความปลอดภัยอย่างสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือว่าเป็น เรื่องรถ โดยการ บริหารโดย CEO คนสำคัญนะครับ ซึ่งเป็นคนหนุ่ม บริหาร รถลาได้อย่างดีเยี่ยม โดยคำนึงถึงความสำคัญของ ผู้โดยสารเป็นหลักนะครับตอนนี้เจอกับ CEO หน่อยครับ
สวัสดีครับ ดีใจนะครับที่มาเยี่ยมสหพันธ์ร้อยเอ็ดทัวร์วันนี้คนคับคั่งมากครับ หลายเป็นพันคนครับ ในการจัดส่งไปที่ร้อยเอ็ด
ครับ
มุกดาหาร
อุบล
ยโสธรและอุบลราชธานีครับ
ก็เห็นไหมครับเดี๋ยวนี้เราใช้คนรุ่นใหม่ๆ